ขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ วันสงกรานต์นะครับจริงๆแล้วก็วันพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นโอฤกษ์งามยามดีนะครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองเลยแล้วก็จัดกิจกรรมนะครับ พิธีรดน้ำขอพรจากผู้บังคับบัญชาโดยเฉพาะท่านผู้กำกับนะครับพันตำรวจเอกวรชัยบางยี่ขันธ์พร้อมด้วยคุณนายนะครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่ชายขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินพอถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามของผมสบายอ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามของผมสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินคลายคนพัน ขอขวัญลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ผมไม่มีอะไรมากก็ขอให้ ทุกท่านนะครับ พบแต่ความสุขนะครับแล้วก็ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดอันพึงปรารถนาก็ขอให้สำเร็จทุกประการ สุดท้ายก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ท่านเคารพนับถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระศรีสองลักษณ์ หลวงพ่อ เพชรนะครับ ที่ นาแห้วนะครับซึ่ง ท่านถือว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือนะครับแล้วก็ พระบาร พระบารมีแผ่ไพศาลพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับขอให้ท่านและครอบครัวนะครับจงแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายนะครับ มีความสุขความเจริญ ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับผมขอบคุณ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร